สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
ขอเชิญร่วมทำบุญจัดตั้งกองทุนบุญ สร้างพิพิธภัณฑ์บารมีหลวงปู่ทิม ตำนานกำเนิดพระผงพรายกุมารที่จังหวัดระยอง โดยร่วมบุญบูชาพระขุนแผน ผงพรายกุมารปี สิบ ถึงปี สิบแปด หลวงปู่ทิม บูชาองค์ละ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท แล้วแต่ความสวยงาม หรือร่วมบุญบูชาวัตถุมงคลอื่นๆที่มีของกรุจาเมง ลูกชายบุญธรรมหลวงปู่ทิม สนใจร่วมทำบุญ ติดต่อได้ที่สุรินทร์เดชอุดม อาจารย์นวะ ลูกชายจาเมง โทร ศูนย์ เก้า สอง ห้า เจ็ด หก สี่ แปด เก้า สาม บก.ใหญ่สยามชน โทร ศูนย์ หก ห้า เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง สาม สี่ แปด อาจารย์ทัศน์พระสมุทร โทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก หก หก
สนับสนุนโดย ผงสีฟันสมุนไพรทงอี สรรพคุณใช้กับฟันขาวสะอาดทนทาน กลิ่นหอมชื่นใจ ปริทน การปวดฟัน รำมะนาด ฟันโยก ฟันคลอนบรรเทาได้ เพื่อฟันขาว ราคาพิเศษเพียง ขวดละ หนึ่งร้อย บาท สมุนไพรแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่าจัดส่งถึงหน้าบ้านท่านเพียง สี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่โทร ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หก เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง สาม สอง ศูนย์
ยาสีฟันสมุนไพร ธงอี ดิฉันใช้ประจำค่ะ
สว.นันทนา รับหนังสือร้องเรียนจากผู้ประกอบการร้านค้าสวัสดิการสผ.หลังถูกยกเลิกสัญญากะทันหันและปิดโอกาสประมูลพื้นที่ใหม่ ณ ห้องแถลงข่าวสื่อมวลชนชั้นหนึ่งอาคารรัฐสภาฝั่งสส นางสาวนันทนา นันทวโรภาส สมาชิกวุฒิสภา รับหนังสือเรื่องความเดือดร้อนของผู้ประกอบการร้านค้าสวัสดิการของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรกรณีได้รับผลกระทบจากคำสั่งยกเลิกร้านค้าและการไม่ต่อสัญญาการให้เช่าพื้นที่ดำเนินกิจการอาหารและเครื่องดื่มภายในรัฐสภาจากกลุ่มผู้ประกอบการร้านค้าสวัสดิการของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนำโดยนายสงวนพวงมาลัย โดยเมื่อวันที่ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมาผู้ประกอบการได้รับแจ้งให้ยกเลิกร้านค้าและขนย้ายสิ่งของออกจากพื้นที่ภายในวันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด โดยให้เหตุผลว่าพื้นที่ดังกล่าวจะถูกปรับเปลี่ยนเป็นห้องรับรองสมาชิกรัฐสภา และจะมีการจัดตั้งคาเฟทีเรียใหม่ ซึ่งจะเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการรายใหญ่เข้ามาดำเนินการแทน โดยการแจ้งผู้ค้าล่วงหน้าเพียง สามสิบเจ็ด วัน อาจไม่เพียงพอในการเตรียมหาสถานที่ที่จะค้าขายอาหารใหม่ อีกทั้งการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ไม่เพียงแต่จะกระทบต่อการประกอบอาชีพของกลุ่มผู้ค้า แต่ยังอาจส่งผลต่อราคาจำหน่ายอาหารภายในรัฐสภา ที่อาจสูงขึ้นตามรูปแบบการบริหารแบบเชิงพาณิชย์ของผู้ประกอบการรายใหญ่ จึงตั้งข้อสังเกตว่าทำไมจึงไม่ให้โอกาสผู้ค้ารายเดิมเข้าร่วมด้วย กระบวนการคัดเลือกผู้ประกอบการรายใหม่มีความโปร่งใส และให้ผู้ค้าเดิมมีสิทธิเสนอตัวเข้าร่วมแข่งขันอย่างเป็นธรรมหรือไม่ โดยหลังจากนี้จะยื่นเรื่องดังกล่าวต่อประธานรัฐสภา เพื่อให้เข้ามาตรวจสอบในเรื่องนี้ และขอเรียกร้องให้คณะกรรมการสวัสดิการของสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร ชี้แจงแผนการดำเนินการ ซึ่งหากการเปลี่ยนแปลงมีผลกระทบต่อผู้ประกอบการรายเดิมจริง ก็ควรมีมาตรการเยียวยาอย่างเหมาะสม เพื่อไม่ให้ประชาคมรัฐสภาต้องเผชิญกับราคาสินค้าที่แพงขึ้น หรือเกิดความรู้สึกไม่เป็นธรรมในกระบวนการจัดการพื้นที่ร้านค้าในอาคารรัฐสภาแห่งใหม่ ด้านผู้ประกอบการร้านค้ากล่าวว่าที่ผ่านมาผู้ค้าไม่เคยได้ประชุมกับคณะกรรมการสวัสดิการ และไม่เคยมีการรับทราบปัญหา และล่าสุดประกาศให้ออกจากพื้นที่ภายใน สิบห้า สิงหาคมนี้ ซึ่งผู้ประกอบการได้รับผลกระทบแบบไม่ทันตั้งตัว จึงขอความเป็นธรรมจากฝ่ายที่เกี่ยวข้องให้พิจารณา หากยกเลิกขอให้หาพื้นที่รองรับให้ขายของได้ต่อ หรือหากจะเปิดการประมูลก็พร้อมที่จะเข้าร่วมการประมูล ทั้งนี้การยกเลิกสัญญาดังกล่าวไม่ได้ขัดขืน แต่เพียงได้รับความเดือดร้อนเท่านั้น
จนกระทั่งดิฉันใช้ไม่ไหวอยู่แล้วแต่
อีกอย่างบางท่าน รายได้ซึ่งจะต้องเลี้ยงดูครอบครัวนะฮะซึ่งตรงนี้เขาจะขาดไปโดยที่ตั้งตัวไม่ทันนะประกอบกับแบบ สภาวะเศรษฐกิจในขณะนี้เนี่ย ผมถามว่าการค้าขายเนี่ย มันสามารถที่จะเลี้ยงครอบครัวได้ไหม ตรงนี้เราคำนึงถึงเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องการที่สุดในขณะนี้ของผู้ประกอบการร้านค้าเดิมก็คือว่าถ้าให้เรายกเลิกเนี่ยมีพื้นที่ตรงไหนที่จะไปรองรับให้เราไปดำเนินการประกอบการต่อได้ไหม
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง ทัศมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบ งานคอนเสิร์ต เวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณ พร้อมโปรโมทงาน ทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AEC TV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน